ประมาณนี้ ท้องฟ้าก็สิเห็นประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนกลางคืน เอา ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะจ๊ะเด้อ บ่เอายาวมากมายพี่น้องจ๋า ฝนเริ่มลงเม็ดปรอยๆ อีกแล้ว ป่าไม้เป็นจั่งใดน้อ ทางป่าไม้บ้านเฮา ทางป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า เขาเจ้าเข้าบ้านมาแล้วก็รถจอดหน้าบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้อง รถจอดไว้หน้าบ้าน ฝนก็ตก เขาเจ้านอนแล้วเปิดไฟพอรอไปแล่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ บรรยากาศป่าปูนเนาะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม อันนี้ปากซอยพี่น้องจ๋า เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์ไปละจ้ะ บ๊ายบาย ตกไปพี่น้องจ๋า ก็จะประมาณนี้ละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกลางคืนเนาะ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เอามาให้ชมกันเนาะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์ไปละจ้ะ บ๊ายบาย เปียกจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ฝนเขาก็ตกแล้วอะพี่น้อง เอาบรรยากาศกลางคืนมาชมท้องฟ้ากลางคืนพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะ ป่าปูนเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้านอนแล้วเปิดไฟพอรอไปแล่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ บรรยากาศป่าปูนเนาะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม อันนี้ปากซอยพี่น้องจ๋า เวอร์ชั่นรอบค่ำพี่น้องจ๋า นี่ ท้องฟ้าก็ครึ้มพี่น้องจ๋า ฝนเขาก็ตกไปนี่ ถนนยังเปียกอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ฝนเพิ่งจะตกไปจ้ะ เอาไว้จะอากาศตอนเปียกจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ฝนเขาก็ตกแล้วอะพี่น้อง เอาบรรยากาศกลางคืนมาชมท้องฟ้ากลางคืนพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะ ป่าปูนเนาะพี่น้องเนาะ เวอร์ชั่นรอบค่ำพี่น้องจ๋า นี่ ท้องฟ้าก็ครึ้มพี่น้องจ๋า ฝนเขาก็ตกไปนี่ ถนนยังเปียกอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ฝนเพิ่งจะตกไปจ้ะ เอาไว้จะอากาศตอนตกไปพี่น้องจ๋า ก็จะประมาณนี้ละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกลางคืนเนาะ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เอามาให้ชมกันเนาะ เอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมพี่น้องจ๋า ตอนกลางคืน 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์ไปละจ้ะ บ๊ายบาย ตรงนี้ก็สิเป็นร้านเฮ็ดรถพี่น้องจ๋า นี่จ้า บรรยากาศกลางคืน ไปเอาบรรยากาศกลางคืนมาให้ชมพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะ นี่ ตอนเดิกมาให้เบิ่งพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มเนาะ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า บรรยากาศเป็นจั่งใดพี่น้อง ป่าปูนเป็นจั่งใดจ้ะ ป่าปูนสมุทรสาคร ฝนเขาก็ตอนกลางคืน บรรยากาศกลางคืนกับบรรยากาศกลางเว็นก็สิแตกต่างกันเนี่ยพี่น้องจ๋า ก็จะแตกต่างกันเนาะจ้ะเนาะ กลางคืนกับกลางเว็น ตอนนี้ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า ณ สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณ อันนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง แตกต่างจากป่าไม้บ้านเฮาบ่จ้ะ แตกต่างจากป่าไม้บ้านเฮาบ่ ป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า บรรยากาศเนาะ ฝนตกแล้วก็ตกไปพี่น้องจ๋า ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกลางคืนเนาะ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เอามาให้ชมกันเนาะ ไปละจ้ะ บ่ต้อง 3 นาทีหรอก แค่นี้ก็มีแฮงพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะเด้อ เวอร์ชั่นรอบค่ำพี่น้องจ๋า นี่ ท้องฟ้าก็ครึ้มพี่น้องจ๋า ฝนเขาก็ตกไปนี่ ถนนยังเปียกอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ฝนเพิ่งจะตกไปจ้ะ เอาไว้จะอากาศตอนเปียกจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ฝนเขาก็ตกแล้วอะพี่น้อง เอาบรรยากาศกลางคืนมาชมท้องฟ้ากลางคืนพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะ ป่าปูนเนาะพี่น้องเนาะสิประมาณนี้ท้องฟ้าก็สิเห็นประมาณนี้แหละพี่น้องจ้า บรรยากาศตอนกลางคืน เอาขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะจ๊ะเด้อบ่เอาย่ามากมายพี่น้องจ้าฝนเริ่มลงเม็ดไปป่วยอีกแล้ว เป็นจังไดพี่น้องแตกต่างจากป่าไม้บ้านเฮาบ่จ้ะแตกต่างจากป่าใบบ้านเฮาบ่ป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ้าบรรยากาศเนาะ ฝนตกแล้ว เป็นจังไดพี่น้องแตกต่างจากป่าไม้บ้านเฮาบ่จ้ะแตกต่างจากป่าใบบ้านเฮาบ่ป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ้าบรรยากาศเนาะ ฝนตกแล้วตกไปพี่น้องจ๋าก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋าบ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้องบรรยากาศกลางคืนเนาะ2 ทุ่มพี่น้องจ๋าเอามาให้ชมกันเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นร้านเฮ็ดรถพี่น้องจ๋า นี่จ้าบรรยากาศ กลางคืนไปเอาบรรยากาศกลางคืนมาให้ชมพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะนี่ไปละจ้ะบ่ต้อง3 นาทีหรอกแค่นี้ก็มีแฮงพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะเด้อ love love ทุกโปรไฟล์ไปละจ้ะบ๊ายบาย เป็นจังไดพี่น้องแตกต่างจากป่าไม้บ้านเฮาบ่จ้ะแตกต่างจากป่าใบบ้านเฮาบ่ป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าบรรยากาศเนาะ ฝนตกแล้วสวัสดีจ้าเอาบรรยากาศตอนกลางคืนเอาบรรยากาศยามดึกมาให้เพื่อนๆรับชมพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็2 ทุ่มพี่น้องจ๋าบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปให้พองพันธุ์เนเจอร์สมุทรสาครป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าสวยงามไปอีกอย่างหนึ่งเนาะขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะจ้า เอาบรรยากาศป่าปูนมาชมพี่น้องจ๋าตอนกลางคืน2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เอาบรรยากาศป่าปูนมาชมพี่น้องจ๋าตอนกลางคืน2 ทุ่มพี่น้องจ๋าตกไปพี่น้องจ๋าก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋าบ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้องบรรยากาศกลางคืนเนาะ2 ทุ่มพี่น้องจ๋าเอามาให้ชมกันเนาะ love love ทุกโปรไฟล์ไปละจ้ะบ๊ายบายเปียกจังสี่ละพี่น้องจ๋าฝนห้องก็ตกแล้วอ่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศ กลางคืนไม่ชมท้องฟ้ากลางคืนพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะ ป่าปูนเนาะพี่น้องเนาะปากซอยพี่น้องจ๋าปากซอยเงียบแล้วพี่น้องจ๋า เงียบแล้ว เป็นจังไดพี่น้องแตกต่างจากป่าไม้บ้านเฮาบ่จ้ะแตกต่างจากป่าใบบ้านเฮาบ่ป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าบรรยากาศเนาะ ฝนตกแล้วเปียกจังสี่ละพี่น้องจ๋าฝนห้องก็ตกแล้วอ่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศ กลางคืนไม่ชมท้องฟ้ากลางคืนพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะ ป่าปูนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปให้พองพันธุ์เนเจอร์สมุทรสาครป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าสวยงามไปอีกอย่างหนึ่งเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะจ๊ะเวอร์ชั่นรอบค่ำพี่น้องจ๋านี่ ท้องฟ้าก็ครึ้มพี่น้องจ๋าฝนห้องก็ตกไปดิถนนยังเปียกอยู่เลยจ้ะพี่น้องฝนเพิ่งจะตกไปจ้ะเอาไว้จะอากาศตอนกลางคืนบรรยากาศกลางคืนกับบรรยากาศกลางเว้นก็สิแตกต่างกันเนี่ยพี่น้องจ๋าก็จะแตกต่างกันเนาะจ้ะเนาะกลางคืนกับกลางเว้นตอนนี้2 ทุ่มพี่น้องจ๋าหน้าสมุทรสาครบ้านพองพันธุ์อันนี้ปากซอยพี่น้องจ๋าปากซอยเงียบแล้วพี่น้องจ๋า เงียบแล้วตกไปพี่น้องจ๋าก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋าบ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้องบรรยากาศกลางคืนเนาะ2 ทุ่มพี่น้องจ๋าเอามาให้ชมกันเนาะ เอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมพี่น้องจ๋า ตอนกลางคืน 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า เอาบรรยากาศตอนกลางคืน เอาบรรยากาศยามดึกมาให้เพื่อนๆรับชมพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า บรรยากาศป่าปูน ตรงนี้ก็สิเป็นร้านเฮ็ดรถพี่น้องจ๋า นี่จ้า บรรยากาศกลางคืน ไปเอาบรรยากาศกลางคืนมาให้ชมพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะ นี่ ไปละจ้ะ บ่ต้อง 3 นาทีหรอก แค่นี้ก็มีแฮงพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะเด้อ ป่าไม้เป็นจังไดน้อ ทางป่าไม้บ้านเฮา ทางป่าปูนก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ๋า เขาเจ้าเข้าบ้านมาแล้วก็รถจอดหน้าบ้านจังซี่ล่ะพี่น้อง รถจอดไว้หน้าบ้าน ฝนก็ตก ปิด ไปละจ้ะ บ่ต้อง 3 นาทีหรอก แค่นี้ก็มีแฮงพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะเด้อ ไปละจ้ะ บ่ต้อง 3 นาทีหรอก แค่นี้ก็มีแฮงพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะเด้อ เป็นจังไดพี่น้อง แตกต่างจากป่าไม้บ้านเฮาบ่จ้ะ แตกต่างจากป่าไม้บ้านเฮาบ่ ป่าปูนก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศเนาะ ฝนตกแล้ว ตรงนี้ก็สิเป็นร้านเฮ็ดรถพี่น้องจ๋า นี่จ้า บรรยากาศกลางคืน ไปเอาบรรยากาศกลางคืนมาให้ชมพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะ นี่ เอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมพี่น้องจ๋า ตอนกลางคืน 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เปียกจังซี่ล่ะพี่น้องจ๋า ฝนเฮาก็ตกแล้วอะพี่น้อง เอาบรรยากาศกลางคืนมาให้ชม ท้องฟ้ากลางคืนพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะ ป่าปูนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนกลางคืน บรรยากาศกลางคืนกับบรรยากาศกลางเว็นก็สิแตกต่างกันเนี่ยพี่น้องจ๋า ก็จะแตกต่างกันเนาะจ้ะเนาะ กลางคืนกับกลางเว็น ตอนนี้ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า ณ สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณ อันนี้ป่าไม้เป็นจังไดน้อ ทางป่าไม้บ้านเฮา ทางป่าปูนก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ๋า เขาเจ้าเข้าบ้านมาแล้วก็รถจอดหน้าบ้านจังซี่ล่ะพี่น้อง รถจอดไว้หน้าบ้าน ฝนก็ตก ปิด เอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมพี่น้องจ๋า ตอนกลางคืน 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า ตกไปพี่น้องจ๋า ก็สิประมาณนี้ละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกลางคืนเนาะ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เอามาให้ชมกันเนาะ สิประมาณนี้ ท้องฟ้าก็สิเห็นประมาณนี้ละพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนกลางคืน เอา ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะจ๊ะเด้อ บ่เอายาวมากมายพี่น้องจ๋า ฝนเริ่มลงเม็ดปรอยๆอีกแล้ว ตกไปพี่น้องจ๋า ก็สิประมาณนี้ละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกลางคืนเนาะ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เอามาให้ชมกันเนาะ ตกไปพี่น้องจ๋า ก็สิประมาณนี้ละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกลางคืนเนาะ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เอามาให้ชมกันเนาะ สวัสดีจ้า เอาบรรยากาศตอนกลางคืน เอาบรรยากาศยามดึกมาให้เพื่อนๆรับชมพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า บรรยากาศป่าปูน เวอร์ชั่นรอบค่ำพี่น้องจ๋า นี่ ท้องฟ้าก็ครึ้มพี่น้องจ๋า ฝนเฮาก็ตกไปนี่ ถนนยังเปียกอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ฝนเพิ่งจะตกไปจ้ะ เอาบรรยากาศตอนสิประมาณนี้ ท้องฟ้าก็สิเห็นประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนกลางคืน เอา ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะจ๊ะเด้อ บ่เอายาวมากมายพี่น้องจ๋า ฝนเริ่มลงเม็ดปรอยๆ อีกแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปให้ผ่องพรรณนะจ๊ะเด้อ สมุทรสาครป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะจ๊ะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์ ไปละจ้ะ บ๊ายบาย เปียกจังซี่ละพี่น้องจ๋า ฝนห้องก็ตกแล้วอะพี่น้อง เอาบรรยากาศกลางคืนมาชมท้องฟ้ากลางคืนพี่น้องจ๋า นี่ละจ้ะ ป่าปูนเนาะพี่น้องเนาะ ตกไปพี่น้องจ๋า ก็จะประมาณนี้ละจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เห็นอีเดือนอีเกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกลางคืนเนาะ 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า เอามาให้ชมกันเนาะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์ ไปละจ้ะ บ๊ายบาย ตอนกลางคืน บรรยากาศกลางคืนกับบรรยากาศกลางเว็นก็สิแตกต่างกันเนี่ยพี่น้องจ๋า ก็จะแตกต่างกันเนาะจ้ะเนาะ กลางคืนกับกลางเว็น ตอนนี้ 2 ทุ่ม